สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่กินตำบักถั่วเนาะค่ะเนาะตำบักถั่วโอ้ยอยากกินแต่อยู่ร้านนั้นซักผ้าแล้ว เออมากินแล้วลูกไม่กินแล้วไป <coughs> กินไหมเนี่ยใครกินกิน อืม มัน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 เก็ดแก้วค่ะแก้วยำไม่ค่อยได้ แก้วอันจังได้บ่ อันกินกินเนาะ
อืม
อืม อืมโชว์บักถั่วก่อน ต้องจะโชว์มันไม่นั่นอ๋อ อืม ห่อนเนอะของก็ห่อนเนอะ ฝนตกลิ่นๆค่ะ เอาเบาๆเบาๆให้ไทยอยู่ ก็จะกินตามบักทั่วเพราะเพิ่นมาขายแล้วจะกินสดๆถ้าเอาไปโดนมันเหี่ยวแล้วมันบ่แซ่บค่ะ อือหือ อืมเฉยๆเลย เจียวฟัน อืม มันอีกเป็นวันเสาร์แล้วเนาะ ตกวังห้าโมงเนี่ยฝนก็ได้ตกบ่แห้งหรอกค่ะ พัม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  เจ้าค่ะมากินน้ำกันนะคะ ถั่วสดๆมาใหม่ๆจากสวนเพิ่นมาขายผู้เฒ่าเพิ่นมาขายเนาะ อืม นักปลาแดกนักอันนั้นไปเล็กหน่อย
เค็มมาก
อืม อืม เอาเขามากินกับอยู่ ยำยากเข็ดแขวค่ะ และยำยากขั้นบ่เข็ดแขวนะโอ้ย กินหยังก็ยากค่ะช่วงนี้ ใครได้กินอันข้าวต้มเละๆ ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณหลายๆมาเบิ่งมาแย่งให้แล้วเนาะมาเป็นกำลังใจให้ยายใสนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน